เอา
โอ้
โอ้เลยแก่เนี่ย
เอา เอา
คือแท้บ่ งามแท้บางห้านี่เขียนหนังสืออ่ะ
เอาเลย โอ้
ห้าอะไรล่ะ
เอา ปึ๊บ ปัด
อืม
อันยุงทางกลาง สร้างกาจอฤาษีแต่ยุงเนี่ย หึ
บ่มันบ่ว่าเลย
เจ้
เป็นอย่างไรเข้าไปหาเซียวนี่
เออไป
เซียว
เล่นน้ำเที่ยวน้ำเบอร์ซื่อๆหรอก
อ๋อ
เออ
เสียวต้นค้อยนั่นบ่
เออเที่ยวต้นค่อยละเอิญมาเนี่ยดูคุมเหนือคุมใต้เนี่ยมาหากันมันละนี่
เซียวเซียวของอาจารย์นี่คือคือคือดวงวิญญาณ
อืม
นะดวงวิญญาณที่อยู่ในป่าช้าที่นี่ใช่ไหมอาจารย์
มาละ
อ๋อ
เออมีเป็นหมู่เป็นหมู่พวกกัน
อาจารย์ ที่นี่ที่นี่เป็นอะไรเป็นป่าช้าอาจารย์
เป็นหมู่พวกกันหมดอยู่ในนี่
โอ้หมู่หลายแต่นี่จังสี่
เออหมู่หลายแล้วกกไม้หมู่นี่กันฟันฟันได้ผู้เดียวผู้อื่นมาฟันมีอันเป็นไปหมดนี่
นะ
เออ
แม่นติ
อยู่แต่หมู่นี่มายกทับที่ทับทางเขานี่รู้เหรียญบอลเกิดเดือดร้อนง่ายกูง่ายมึง
อืม เมื่อก่อนเป็นจังไดเป็นจังไดมองนี่
เกิดเดือดร้อน ฮะ
ถามนะ มองนี่เป็นเป็นหยัง
โคกพิปราสาทนี่แล้วนี่เขาฝังอยู่น้ำมันนี่เผาอยู่น้ำมันนี่นะ
โคกพี่ภาษา โอ้ เขาแถวนี้มืดติ
เออเผานี่หมด เดินยกสลาใหญ่น่ะก้นเสาน่ะก้นถือขุมเขาได้โจกเอาโกยกระดงกระดูกยังออกมาหมดอยู่นั่น
ว้า บ่มีผู้ใดอยู่ใดดิแต่อาจารย์อยู่ใดผู้เดียวเนี่ย
บ่ อยู่ได้ผู้เดียว
ว้าคือจะเป็นคักแท้เนาะ
โอ้ควนเขาจงเขาจับอยู่ตลาดเขาหู้อยู่อยู่ได้ผู้เดียวไม่ฟันได้ผู้เดียวผู้อื่นฟันบ่ได้
ผู้ใด
ตัวฤาษีตอง
ผู้ใดก็มา
พระองค์อยู่นี่ถางมันนี่ซอดหอดคุณบ่ท่านโดนได้สัก ไปบินบาทก็บ่ได้หัวไหลหัวเลยลอกหมดแล้วล่มใส่ปูนหนามันนี่บวมหมดจริง
สักเลย โอ้ย เขา สัก
เอาบอกว่าอย่าเฮ็ดหลายอย่าถางหลาย พออยู่ได้ไปได้
อืม ครับ
มันค่อยเป็นไปแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออเพิ่นบุกมาใหญ่จังตัว
อืม
มีอันเป็นไป เขาบอกมาแต่ละ มันก็ซ้อมซ้อมเบิ่งมันกับแม่นอีหลี
ครับ
อืม
ไปหาเซียวเซียวเขาว่าจังไดหรือว่าไปเว้ากันซื่อๆ
ไปเว้ากันไปคุยกันเล่นซื่อๆนี่ละ
อ๋อไปนำกกใหม่ข้างในติ
อืม เออน้ำ
ผม ถึงว่าว่าเอื้อนตั้งนานยังบอกเห็นว่าอาจารย์ไปใส่ไปใส่เนาะมานั่งเอื้อนตั้งนาน มาหาอาจารย์บอกว่า
เออ
เขาว่าอาจารย์สิให้หวยแม่นเลย ย่างมามันถึงบุรีรัมย์เนี่ยโอ้ย
โอ้
มาแต่ไกลได้ผมเนี่ย
เออ
ฝันแม่นฝันแม่นผี
ฝันแม่น
ผีผีเซียวมาบอก
ฝันฝันก็ เออ
มีเสียวมาบอก
อืม
ฝันกับแม่นขี่รถไปหาเซี่ยวนี่ก็ ไปคุยกันน้ำเซี่ยวคุ้มนั่นคุ้มนี่แต่ว่าไปโอ้ เป็นสระเป็นหนองเป็นคลองอะไรอย่างเขากำลังสร้างกำลังแปลงกัน
อืม อยู่อยู่ในปราสาทนี่เมือง
อืม
เออ
เมืองเขานี่เป็นหมู่บ้านคือกัน
เออแต่ว่าคือไก่คือไก่
อืม
ที่เขาฝันนี่คือยังไปไก่ไปจังกระเบี้ยง
อืม
เมียงย่างเมียงยังไปกัน
อืม
อืม
ขันไปล่ำไปมาดจังสิก็ไปเส้นนี้ ก็บ่ไก่
อ่า
บาดขากลับมาทาง สิมาทางบุรีรัมย์มานี่ก็ลัดทงลัดป่ามาก็บ่ไก่
ครับ
เคยไปเคยมาฝัน หลายที่อายุ
อะไร
เดินทางรถไฟนี่ก็เคยเห็น
อืม
อ๋อ
เห็นฮอดรถไฟแลน
อืม
มีรถไฟผม
เออ
อืม
มีมีมีรถออกรถไฟไปคือกัน
ครับ
บางเที่ยก็แล่นแต่หัวจักเทเลเทเลเทเล มีล่างมีนี่ไปคือกัน
อืมไผ่นี่ปลูกเจ้าของปลูกเองบ่อาจารย์
ปลูกเอง
ปลูกจากจากต้นจากก้อเนี่ย
นี่มูนี่แม่นหมดนี่แถวนี่
แล้ว
ไป
ผมสิมาขอหน่อไม้ไปกินได้เบิดแหละ
มาได้
ได้เยอะติโอ้ยเป็นคนดีใจบุญแท้เนาะ
เออ มันพูดกัน
อ่ะแล้วไก่ในเรื่องเจ้าของเลี้ยงติ
มันสิงอยหรอ เลี้ยงเป็นร้อยร้อยสองร้อย
เลี้ยงลอยๆเลยติ
เออบ่มีแต่ขายมีแต่เขาลัก จ้างแม่มัน
บ่
อืม
ขายขายบ่ได้ขายแต่เขารัก
เออขายบ่ได้ขาย
มือนี่เสร็จข่อยแล้ววะ
เลี้ยงไก่บ่ได้ขายเลี้ยงไก่บ่ได้ขายมีแต่เขารับ
เออ เออ
ตีกันได้เทียแล้วกับพีเนี่ย
มีแต่กระลัก
ฮะตีกันได้เทีย
โอ
ที่
ฮะ
้ย
ฮะ
ว่าเพิ่นเขาอยู่แต่กี่ตีกันกูมือ
ผี
อืม
สองปีสามปีตีแต่กัน
กับผีน่ะ
อืม
ป๊อด
มักนักเลงมักขี่โกคือกัน
เนี่ย
อ่า
ทีไงนะ
เออ มันมากที่มูมัก วัยรุ่นมักอย่างมันไปเที่ยวกรุงเทพ
อืม
อ่า
มันบ่มาบ้านนั่นเจียมันเนี่ยมามันขึ้นมาหาเลย
ครับ
มันจะมาไล่เขาหนี
ครับ
บอกว่ากูมาอยู่แต่โดนแล้วตัวท่านหรอก
อ่า
มูพวกกูอึดอยากแถวมันนี่ท่านหรอก
ครับผม
โอ้ผมก็บ่ฮู้มันว่า
อืม
มันว่ามันมันก็ไป เออแต่เพราะว่ามันเข้าหมู่เดียวกันได้แล้วนะ
ก็ไป อ๋อครับ
เขามาที่แรกเอาศาสตร์มาปูบังเขาเผาผีนี่เอาเหล่ามา
อืม
ที่นอนกินเหล้าไปท่านได้เอิ้นเขา
อ๋อ
เออเลยนอนเล่น
อ่าฮะ
โกงเราเราก็นอนเล่นบัดบ่ได้เอิ้นโอ้ยเสียงอึดอัดอึดอัดกับใบไม้บ่ติงเลย สวดสาดสวดสาดอ้อมเฮาหัน
อืม
ได้ลูกออกหนี
บ่ได้เอิ้น
อืม ทีนี้ก็ไปยกเฮียนนั่น เสาเสามันนี่มันตกทางน่ะเขาหามผีพอดีบ่ล่ะ
อ่า
แต่เก่า
ครับ
รถเขาแล่นเขามาเฮียนเฮาคุ้ย ลุกขึ้นนั่งเลย สะเดอสะเดอขึ้นลุกขึ้นนั่งเลย ดังต่ำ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 จะเห็นเลยแล้วรถอยู่ตุกๆเนาะ
อืม อ่า
มันดังคอยเสมอล่ะ
ครับ
ลุกสะเดอสะเดอขึ้นมิดซีรีอ้าวแม่นแล้วเนาะกูน่ะมานั่งคือเอากูยก เสาถึงทางหามผีก็ทางเขาเที่ยว
อืม
ผู้มีก็คือเฮานี่ล่ะ
อือฮึ
ผู้ยากผู้จนก็คือเฮานี่ล่ะ
ผีน่ะ
เออคือกัน
คือกันเมิด
คือกันกับคนเฮานี่
เออพวกคนมีตายพวกคนจนตายนั่นแหละก็เขามาอยู่ในนี้เขาก็มีหมู่บ้านของเขาคือกัน
อืม
มันว่าโอ้ยที่ก็ให้ที่หน่อยๆมึนได้มึนดีมันว่า
อืม
ที่กับที่หน่อยๆไม่จังไม่ญาติอยู่อยู่บนนะว่า เราเป็นไก่ห่านเราก็มาเลี้ยงเขาไข่ในป่าเด็กหน่อยไม่เจเพียงเราก็ไก่ห่านมันก็หาไปกินหมด
นะ
อืม
มาเป็นอย่างนอก
เออ
ให้บุญกัน
มีดกับมีดห่างๆจกเหียนเสียมเหียนกระตาปากขาด ให้เฮามาสร้างมาแปลง ที่กับที่หน่อยๆเอื้องเสียดันเขามาอยู่น้ำมันว่า
อืม
ผีว่า
ที่หนีกันบ่หนีปะนะแต่มาหนามึนเถอะมันว่า
ผีว่าปู่ฤาษีนี่
เออแต่มาหนามึนเถอะมันว่า
ตอนมาอยู่แรกๆโอ้ผีก็เลย
เออ
เถียงกัน
เถียงกันแล้ว
ตีกันกับผีแบบนี้
เอ้ยตีกันเต้าสู่บ่ได้สักเทีย
นะ
เขาสู่บ่ได้
สู่ปู่ฤาษีไปได้
เออเรื่องนั้นมันได้อยู่บัดนี้ยังก็ส่งถนนแล้ว
โอ้ โอ้บัดนี้แสดงว่าถือกันแล้ว
ว่า
ถือกันหมด เอาไปถิ่มเมียงลังกาเมียงลังกาอยู่ไสละเฮ้ย บักห้านั่นประตอบมาชิงไฟอินเดียพนนะว่า ก็เฮ็ดชิงไฟขึ้น เผาเลยนะ จักว่าอีหยังเลย
เมื่อกี้เนี่ยเข้าไปในป่าหาเซียวน่ะต้นคอยเนี่ย
เออ
ไปคุยกันเนี่ยบอกเลขมาไปเซียวน่ะ
ไปคุยกันเออบอกมาแล้วนี่
ฮะ
เขียนมาพร้อมนี่อยู่นี่
เขียนมาพร้อม
เออ
ไป
บอกแล้วบอกแล้ว
ไปนอนอยู่ไหนนอนในป่าควายน่ะ
เออ นอนตาไฟพ้นค่อยพละบ้านหมอพละนั่งคุยกันนั่นมอง
บ้านเซียวคือเก่านั่นบ่
นี่ละบองจะเท่าท่าหนามันท่าขึ้น
ว่าเขียนใส่
บอกบอกมาตัวไหนเขียนเขียนเห็นเบิ่ง
เอา
เขียนใส่
นะ
เขียนให้เบิ้ง
เลยนะ
เขียนเขียนใส่กอไผ่
เด้อ
เฮ้ยใส่นี่เอานี่
อยู่ปลาไผ่นี่ละนี่
ตัวไหนล่ะ
เอานี่เอานี่
เอานั่นดิ
เอานี่
เอาลำเขียนง่ายๆนั่น
เอา
โอ้
โอ้เลขแปดนะ
เอา เอา
มันคือแถวว่า
เอาเลย
งามแถบบักห้านี่เขียนหนังสือ
โอ้
ห้าอะไรล่ะ
วาด
เอา
โอ้เดี๋ยว
บึบ อืม
แปดยังนะ
ให้หกตัวเลยเนาะ เรื่องแถวติ
อืม
แปด สามสี่หก
คือ
อืม
นี่ยังไง
เอา
เอา
เบิ่งเอาเด้อบัดทีนี้
เออ อย่าปาก
โอ้
ขีดเส้นกัน
นี่ละ
แปดแปด
ให้พร้อม
ตัวใดล่ะไง
บอกป้าบ้านน่ะ
ตัวใดเสียบอกตัวใด
บอกแปดสามสี่ หกหนึ่งเจ็ด
เอา
ยังได้ละบ่นี่
มันจังได
จังไดล่ะ
จับคู่แบบนี้ละบ่นี่
มองไหนเขียนแยกมาเลย
สามสี่สี่สาม หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งไปสั่น
อ่าแยกเขียนมาให้นะ โอ้
เราเขียนเป็นครูให้เบิ่ง
นี่นี่นี่ นี่แยกมาให้แยกมาให้
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แยกมาให้แล้ว
ตัวใดอีก
ว่าจังไดเนาะแยกให้จังไดอีกเนาะ
นี่ละนี่ละให้เราจับให้เรา
สี่ สี่หยังเนาะโอ้สี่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 
สี่ สี่แปด
สี่แปดโอ
สี่แปด
ว่ามัน้สี่ศูนย์
ยสี่แปด
นั่นมันสี่ศูนย์นั่นสี่แปด
เอาได้สองแล้วเด้อนี่
โอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยนี่
อืม
สี่แปดกับเจ็ดหนึ่ง
อย่าผาดอย่าผาดเด้ท่านผู้ชมอย่าผาดกันเด้อ
สี่แปดกับเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
มีตัวใดอีก ปูเขียน
หกหนึ่งเสร็จแล้ว
หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก
อ๋อ
เดี๋ยวเราดึงกันอย่างที่หลัง ไล่ไป เสียงอีมียิ่งว่าว่าหนาคนหนาคนน่ะแม่นนี่
เนาะ
เออ บาดนี่มันเทินเจ้าของเด้อ
อืม
เขามาโพะขึ้นอ่ะ
บอกว่าพอเพิ่นมึนตาก็บ่ได้เลยลุก โอ้ยบ่เห็นหงออกจากห้องแล้วนอนขึ้นนอนขึ้นนอนรับตาเสยดี
ครับ
มึนตาบ่ได้ อ้าวแล้วมันแม่นอีหลีบ่นอนนี่เนาะว่า
อืม อ่าโอเคโอเคครับขอบคุณอาจารย์ฤาษี
อ่ะนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับฤาษีตองเฝ้าป่าช้าเด้อนะครับเพิ่น นะครับเขียนให้นะครับเซียวมาบอกก็คือ มีแปดสามสี่นะครับแปดสามสี่ นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ หก หนึ่งเจ็ด นะครับหกหนึ่งเจ็ดเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับเพิ่นก็จับคู่ให้นะครับเนาะวงกลมให้พร้อม นะครับมีหนึ่งหกกับเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็มี นี่ครับทางเทิงอีก มีสามสี่ มีสี่แปด มีซ้ำอีกครับพี่น้องสามแปดนี่เอาพี่น้องเพื่อมันออกอีกนะครับออกเบิดปีเบิดศาสตร์นะครับพี่น้องสามแปดนี่ สามแปด สี่แปด สี่สาม หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งอ่ะนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นเป็นแนวทางแค่นั้นนะครับขอให้ท่านวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับสำหรับแนวทางฤาษีตองเฝ้าป่าช้านะครับผม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ